ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงดี4ราศี บุญเก่าหนุนนำ โชคกระหน่ำเงินล้านใส่ ดวงเศรษฐีมาเยือน รวยเงินรวยทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ด้านการงานถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร มีความคล่องตัวดี การติดต่อเจรจาในเรื่องที่สำคัญจะเกิดความราบรื่นดีมาก ช่วงนี้จะได้โชว์ฝีมือและแสดงศักยภาพในการทำงานให้คนอื่นๆ หรือผู้ใหญ่ได้เห็นผลงานของคุณ จึงจะมีโอกาสดีที่คุณนั้นจะสร้างเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำอีกด้วย ธุรกิจการงานใดๆที่ทำอยู่ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมด การเงินจะคล่องตัว ช่วงนี้จะกินดีอยู่ดี มีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับ2 ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ หากช่วงนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจต่างๆ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีโอกาสที่การงานจะเกิดความราบรื่น ส่วนการเงินจะมีช่องทางหลากหลาย เช่น มีงานพิเศษ หรือได้เริ่มต้นทำอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติม สามารถสร้างเม็ดเงิน และสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ จนทำให้คุณพึงพอใจเป็นอย่างมาก โอกาสเงินแสนเงินล้านกระหน่ำเข้าอย่างจัง จะมีโอกาสรวยทรัพย์ รวยโชค 3. ชาวราศีพิจิก ดวงการงาน คุณอาจจะได้ทำงานชิ้นใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งคุณจะมีเสน่ห์ทางด้านเจรจา จะเกิดความคล่องแคล่ว และได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาด ธุรกิจการงานใดๆ ที่กำลังติดต่อประสานอยู่ จะได้รับคำตอบที่ถูกใจ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแน่ แถมช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้รับผลกำไรจากการประกอบการที่ดีขึ้น หรือธุรกิจต่างๆที่หยิบจับจะเกิดเงินแสนเงินล้าน สามารถต่อยอดความสำเร็จได้ ช่วงนี้การเงินมีแต่ข่าวดีเข้ามารัวๆ แถมมีโชคลาภลอย อาจจะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่อีกด้วย 4. ชาวราศีกัน ช่วงนี้การงานโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดก็เป็นเงินเป็นทอง คนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ในเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงงานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม การเงินของคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงิน หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น เงินทองไหลมาเทมา และอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถหมุนเงินได้อย่างคล่องตัว โอกาสในการรับโชครับรอยก็มีเข้ามาเช่นเดียวกัน อาจจะได้จากคนรักและคนใกล้ตัว เป็นสิ่งของที่มีมูลค่า หรือสิ่งของที่อยากได้มานาน ช่วงนี้มีแต่ดวงดีและดวงเฮงเข้ามารัวๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ